ที่เขตเหมืองแร่ซินเฉิงเมืองฮวาเหลียน บริษัทเอเชียซีเมนต์ได้รับการขยายระยะเวลาสิทธิการขุดเหมืองแร่ต่อเป็นเวลา 20 ปีจากกระทรวงเศรษฐการเมื่อปี 2017 แต่ไม่ได้ขอความยินยอมล่วงหน้าจากสิทธิความยินยอมของชนเผ่าไทหลู่เก๋อทำให้ชนพื้นเมืองยื่นฟ้องต่อศาล ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาศาลปกครองสูงสุดตัดสินให้บริษัทเอเชียซีเมนต์แพ้คดี โดยปฏิเสธคำร้องยื่นอุทธรณ์ของบริษัทเอเชียซีเมนต์และให้เพิกถอนการขยายระยะเวลาสิทธิการขุดเหมืองแร่ดังกล่าว แต่ตามกฎหมายแล้ว บริษัทเอเชียซีเมนต์ยังสามารถทำการขุดเหมืองแร่ต่อไปได้ เนื่องจากกฎหมายการประกอบกิจการเหมืองแร่ มีข้อกฎหมายที่อนุญาตให้การขยายระยะเวลาสิทธิการขุดเหมือง กลับคืนสู่สถานะเดิม หากปรากฏว่าในภายหลังได้มีการหารือ และได้รับความยินยอมจากประชาชนที่พำนักอาศัยเพิ่มเติม และยังสามารถยื่นคำร้องต่อศาลให้พิจารณาได้ใหม่ ด้านบริษัทเอเชียซีเมนต์เน้นย้ำว่าจะสื่อสารทำความเข้าใจกับชนพื้นเมืองในท้องถิ่นต่อไป โดยตามมาตรา 13 ของกฎหมายการประกอบกิจการเหมืองแร่ หากสิทธิการขุดเหมืองยังอยู่ในระหว่างสถานะการยื่นขอขยายเวลา บริษัทเอเชียซีเมนต์ยังสามารถทำการขุดเหมืองแร่ต่อไปได้โดยไม่จำเป็นต้องหยุดขุด ขณะนี้จำเป็นต้องยื่นเอกสารที่เกี่ยวข้อง และเอกสารการประชุมหารือและได้รับความยินยอมจากผู้พำนักอาศัยในท้องถิ่นเพิ่มเติมเท่านั้น ลั่วจินเหยาเจ้า รองหัวหน้ากลุ่มต่อต้านเอเชียซีเมนต์กล่าวว่า ทางกลุ่มจะหารือกับทนายความ และพิจารณาท่าทีของบริษัทเอเชียซีเมนต์โดยจุดยืนของทางกลุ่มคือการต่อต้านการขุดเหมืองอย่างถึงที่สุด